โอ้ ไปเที่ยวกับหมู่เมื่อคืนนี่ กินกันกำลังได้ที่จั่งใดก็ว่ามีผู้สาวมานั่งนำบ่นี่แหม
ว้าว
โอ้ย บ้าวะ ส่งเข้าท่าแต่ซั่นดอกวะ กินกันไปคุยกันไป ส่งถืกคอกันบักขนาด บัดสิเลิกจั่งใดจั่งว่าชวนข้อยไปนอนนำบ่นี่แหม ห้วยวะ มันก็สวยงามซั่นแหล้วบัดนี้วะ มันจะมาปฏิเสธเป็นซั่น พี้แล้ว ฮู้เมือเคียงยามมื้อเช้าพี้แล้ว ห้วย แม่นกูอยู่ไส กูคือมานอนอยู่นี่พะนะ แล้วมันไผล่ะมานอนนำอยู่นี่ เมินตาเบิ่งใกล้ๆ เอ้า ยายเจ้ามาแต่ไส จั่งใดเจ้าคือมานอนอยู่นี่ เอ้า ฉันก็มากับพี่ตั้งแต่เมื่อคืนนี่เด้พะนะ แหม มึงบัดนี้ ห้วย แม่นกูหลงพาแม่ใหญ่มาจั่งใดน้อบัดนี้วะ